การที่คนเราจะนำพาชีวิตให้ เจริญงอกงามนะในทางธรรม หรือว่านำพาชีวิตให้ เป็นไปอย่างถูกต้องดีงามเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญนะ จะเรียกเป็นตัว เริ่มต้นนะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ความเห็นนะ ถ้าเกิดเห็นผิดเป็นชอบเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะ นำพาชีวิตให้ เป็นไปในทางที่ถูกต้องดีงาม เพียงแค่จะ ปฏิบัติตามคำสอนพื้นฐานเนี่ย ของพระพุทธเจ้าเนี่ย คือละชั่ว ทำดี นะ หรือที่พระองค์ตรัสไว้ในโอวาทปาติโมกข์ว่าเนี่ย การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมเนี่ย หรือแม้แต่การชำระจิตของตนให้ขาวรอบเนี่ย สิ่งที่เป็นพื้นฐานแรกสุดเลยเนี่ยคือ ความเห็น ถ้าเห็นผิดเป็นชอบแล้วเนี่ยการที่จะ ละชั่ว และทำดีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย นะ ความเห็นในที่นี้เนี่ยนะ เรียกรวมๆว่าทิฏฐินะซึ่งก็รวมถึงความเชื่อด้วย แล้วก็ถ้ามันเป็นความเห็นที่ ประกอบด้วยปัญญา นะ เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันก็ ช่วยนำพา ชีวิตของเราให้เป็นไปในทางที่ถูกต้อง แต่ว่าลำพัง ความเห็น อย่างเดียวยังไม่พอนะ มันต้องมี อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวรองรับสนับสนุนด้วยเนี่ย ก็คือความรู้สึกนะ ถ้าความเห็นไปทางความรู้สึกไปอีกทางนะ หรือไม่ สอดคล้องกัน ไอ้การที่จะ ทำความถูกต้องดีงามให้ เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนก็ยากนะ และนี่เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะของการ ปฏิบัติเพื่อขัดเกลาตัวเอง ในเรื่องความสำคัญโลกของ ความเห็นและความรู้สึกเนี่ย ที่จะต้องไปด้วยกันเนี่ย อันนี้แม้กระทั่งพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ทรงตระหนักนะ ดังที่พระองค์ได้กล่าวว่าสมัยที่พระองค์เนี่ยยังเป็นพระโพธิสัตว์ ยังแสวงหาทางดับทุกข์ พระองค์ ก็ตรัสว่าเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยแม้จะเห็นด้วยปัญญาว่า กามเนี่ยมีคุณน้อยมีโทษมาก แต่ตราบใดที่พระองค์เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเข้าถึง ฌานสุขหรือความสงบ ที่ สูงขึ้นไปเนี่ย พระองค์ก็ไม่มั่นใจว่าจะไม่เวียนกลับไปหากามอีก นี่ขนาดเห็นแล้วนะว่า กามคุณหรือว่ากามสุขเนี่ยนะคือความสุขจาก รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย มันมีโทษนะ เห็นชัดเลยนะ แต่ พระองค์ก็ แม้จะยืนยันได้ว่าจะไม่หวนกลับไปหากามอีก จนกว่า จะได้เข้าถึง สุขที่มันประเสริฐนะซึ่ง หมายถึงฌานสุขนะ หรือว่าความสุขทางใจ ไอ้ความสุขทางใจนี่ก็หมายถึงอะไรนะหมายถึงความรู้สึกนะ ที่มันจะช่วยทำให้ไม่ โหยหา กามสุขได้ ถ้าว่ามีแค่ความเห็น แม้จะเห็นชัดว่า กามนี่มีโทษ แต่ว่าใจเนี่ยนะยังโหยหาความสุข ทางกาม หรือว่า ยังไม่สามารถจะเข้าถึงความสุขที่มันประเสริฐได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเวียนกลับไปหากามอีกนะ อันนี้ก็ชี้เห็นแล้วถึงความสำคัญของ ความรู้สึกนะ เพราะความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องความรู้สึก นะถ้าว่า รู้สึกได้ถึงความสุขนะที่ประเสริฐ มันก็ไม่มีความรู้สึกโหยหา นะ กามสุขอีก เพราะรู้ว่าหรือเพราะเห็นชัดว่า นะมันเป็นของที่ ต่ำเป็นของที่หยาบนะ ต่อเมื่อทั้งความเห็นนะและความรู้สึกเนี่ยมันไปด้วยกันเนี่ย ก็ทำให้พระองค์ถึงจะมั่นใจได้ว่านี่จะได้ไม่เวียนกลับไปหากาม อันนี้พระอรหันต์ก็เหมือนกันนะพระอรหันต์นี่ท่านก็ ในแง่หนึ่งท่านก็มีความเห็นเลยนะว่ากามเนี่ยมันมีโทษมาก นะ มีโทษมากกว่าคุณ แล้วก็ทำให้ คนเนี่ยนะ หลงติดอยู่ในทุกข์แล้วก็ ในวัฏสงสาร แต่ว่าท่านไม่ได้มีแค่ความเห็น ชัดในเรื่องนี้เท่านั้นนะ ท่านยัง ได้พัฒนาความรู้สึก นะจนกระทั่งเข้าถึง ความสุขที่ประเสริฐความสุขที่เป็นทิพย์นะ อันนี้แหละคือความแตกต่างนะ ระหว่างพระอรหันต์พระอริยเจ้าเนี่ยกับคนทั่วไป คนทั่วไป ความเห็นนะก็ยังเห็นว่ากามเนี่ยมันมีคุณมาก มีโทษน้อย แล้วก็ความรู้สึกเนี่ยก็ยัง หลงไหลเพลิดเพลินในกาม นะ แล้วก็ ไม่ได้ รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดีที่ประเสริฐกว่ากาม งั้น การทำความเห็น นะให้ ถูกต้อง สอดคล้องกับธรรมะเนี่ยนะเป็นสิ่งที่ จำเป็นนะ แต่ว่า ก็ต้องทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันพัฒนาไปในทางที่สอดคล้องกันด้วย คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย เรียนมาเยอะอ่านมาเยอะ นะความเห็นเนี่ยก็ สามารถจะ เห็นนะถึงแก่นธรรม อย่างเช่นเห็นว่าเนี่ยตัวกูไม่มี นะ ตัวกูมันเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นมานะ อันนี้ก็ อาจจะเกิดจากการที่ได้ศึกษาธรรมะ ฟังคำสอนครูบาอาจารย์ หรือว่าอ่านพระไตรปิฎกเนี่ย ก็จะมีความเห็นนะ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะว่า ไอ้ตัวกูเนี่ยมันไม่มี หรือเห็นว่าเนี่ยไอ้ความยึดในตัวกูหรือยึดในความเชื่อว่ามีตัวกูเนี่ยคืออัตตวาทุปาทานเนี่ย มันเป็นเรื่องแห่งความทุกข์ แต่ว่าในแง่ความรู้สึกเนี่ยก็ยัง มีความ หลงยึดนะในตัวกูอยู่ มีความยึด นะเกาะเกี่ยว สิ่งต่างๆทั้งรูปธรรมนามธรรมว่าเป็นกูเป็นของกูเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ การประพฤติ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้ เป็นไป ในทางที่ทำให้ออกจากทุกข์ได้ ก็ยังจมอยู่ในความทุกข์นะมีอะไรกระทบ นะก็โดยเพราะคำต่อว่าด่าทอก็ เกิดความรู้สึกเป็นทุกข์ขึ้นมานะ เพราะว่า ยังมีความ ยินดียินร้ายนะใน คำสรรเสริญและคำนินทา อย่างคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนักปฏิบัติธรรม ก็มีความเห็นนะ ชัดเจนเลยนะว่าความโกรธไม่ดีความโกรธไม่ดีแล้วก็ รู้ว่าเนี่ย โกรธแล้วเนี่ยมันจะทำให้เกิดอะไรตามมา แต่ว่า ตราบใดที่ความรู้สึกเนี่ยนะมันยัง มีความยินดียินร้ายนะ มีความยินดีในคำสรรเสริญมีความยินร้ายในคำตำหนิ มันก็ ยังไม่สามารถที่จะ หลีกหนี หรือเอาชนะความโกรธได้ ก็รู้ว่าโกรธไม่ดีนะแต่ว่าก็ยังโกรธอยู่นั่นแหละ มีเรื่องเล่าว่าเนี่ย สมัยหนึ่งเนี่ยหลวงปู่บุตรดาเนี่ยท่านได้รับนิมนต์ให้ไป เทศคู่กับ เจ้าคุณรูปหนึ่งนะ เจ้าคุณรูปนี้ท่านก็ เรียนมาสูงนะจบประโยค9นะ สมัยนั้นเนี่ยการเทศธรรมะคู่เนี่ยก็เป็นของที่นิยมกัน นะ แต่ก็ ไม่ค่อยบ่อยนะที่จะมีการเทศคู่กันระหว่าง เจ้าคุณนะที่มีประโยคที่จบประโยค9กับพระหลวงตาเนี่ย ซึ่ง ไม่ได้เรียนมาสูงเท่าไหร่ ท่านเจ้าคุณรูปนั้นเนี่ย นะเห็นหลวงปู่บุตรดาเนี่ย จะมาขึ้นธรรมาสน์คู่เนี่ย นะก็เกิดความดูแคลนนะเพราะเห็นว่า เรียนมาน้อยนะ ก็เลยอยากจะลองภูมินะ ด้วยการถามว่าเนี่ย ท่านจะมาเทศเรื่องอะไร นะ ท่านก็บอกเนี่ยจะมาเทศเรื่องตัวโกรธเรื่องกิเลสตัณหา เจ้าคุณรูปนั้นก็อยากจะลองภูมิว่า แล้วตัวโกรธเป็นยังไงอ่ะ นะ หลวงปู่บุดาก็ตอบขึ้นมาเลยสั้นๆส้นตีนไง โอ้ เจ้าคุณนั่นโกรธมากเลยนะ โกรธมากจนกระทั่งไม่ยอม ขึ้นธรรมะเทศ ก็กลายเป็นว่างานนั้นเนี่ยหลวงปู่ก็เทศผู้เดียว นะ พอท่านเทศเสร็จท่านก็ลงมาจากธรรมะนะแล้วก็ลงมาขอโทษ ท่านเจ้าคุณนั้น แล้วก็บอกเนี่ยตัวโกรธมันเป็นอย่างนี้ไง มันทำให้หน้าแดงๆนะ ปากแข็งหรือว่าตัวแข็ง เทศไม่ออกเนี่ย คือท่านเจ้าคุณรูปนั้นเนี่ยท่านก็รู้นะว่า ความโกรธไม่ดีนะ ท่านก็ เทศให้คนให้ญาติโยมฟัง มานักต่อนักแล้วนะว่า ไอ้ความโกรธนี่ไม่ดี นะ แล้วก็มันเกิดจากอะไรนะ แต่ว่า ความรู้สึกของท่านเนี่ยหรือภาวะจิตใจของท่านเนี่ยก็ยัง มีความยินดีในคำสรรเสริญ มีความยินร้ายในคำตำหนิหรือว่าคำไม่สุภาพ ยังมีความพอใจนะ ใน คำชื่นชม แล้วก็มีความไม่พอใจ ใน คำที่ ไม่แสดงคารวะ แต่โดยที่ใจเนี่ยมันยังเพลิดเพลินยินดีในคำชื่นชม นะ ไม่ถวิลหาไอ้ความคำนินทาเนี่ย ไม่ว่าจะมีความเห็นอย่างไรนะเกี่ยวกับความโกรธ ท้ายมันก็โดนความโกรธเล่นงานจนได้ นะ ต่อเมื่อเนี่ย ไม่ใช่แค่ความเห็นนะ ว่าโกรธไม่ดี แต่ว่าความรู้สึกเนี่ย นะก็ไม่มีความยินดียินร้ายนะกับ ความเห็นหรือคำพูดของผู้คนไม่ว่าบวกหรือลบเนี่ยอย่างนั้นแหละนะจึงทำให้ใจเนี่ยเป็นอิสระจากความโกรธ เรื่องนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน เป็นเรื่องที่ เราชาวพุทธหรือผู้ใฝ่ธรรมเนี่ยต้อง ทำความ ชัดเจนในเรื่องนี้ให้ดี หลายคนเนี่ยฟังธรรมมาเยอะอ่านมามาก นะ จะเรียกว่ารู้ธรรมก็ได้แต่ว่าความรู้นั้นยังเป็นแค่ความเห็น นะสามารถจะพูดได้ถึงขั้นโลกุตตรธรรมปรมัตถธรรม นะ แต่ถ้าความรู้สึกเนี่ยยังอยู่ในระดับกุโลกิยะเนี่ย มันก็ การประพฤติการปฏิบัติเนี่ยมันก็ ยังไม่ทำให้ตัวเองเนี่ย เจริญงอกงามได้ ที่จริงถ้าเราดูนะในอริยมรรคมีองค์8เนี่ย ถ้าเราดูเนี่ยมันจะมีการแยกออกมาเป็น3ส่วนนะส่วนหนึ่งเป็นเรื่องความเห็น การพัฒนาความเห็นให้ถูกต้อง นะก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนะ แล้วก็การพัฒนาความรู้สึกนะ สัมมาสติสัมมาสมาธิเนี่ย อันนี้คือการพัฒนา ความรู้สึกหรือภาวะอารมณ์ นะ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การพัฒนาความประพฤตินะ สัมมาวาจาสัมมาชีวะสัมมากัมมันตานี่เป็นเรื่องความประพฤติ ความประพฤติจะถูกต้องดีงามได้ต้องอาศัยความเห็น ที่ถูกและความรู้สึกที่พัฒนาแล้ว นะ และถ้าหากว่า ความรู้สึกนะได้รับการพัฒนาเนี่ยมันก็ทำให้ความเห็นนั้นเจริญงอกงามจนกระทั่งกลายเป็นปัญญาขึ้นมา หรือ ทำให้ สัมมาทิฏฐิระดับโลกิยะหรือเรียกว่าโลกิยะสัมมาทิฏฐิพัฒนาเป็นโลกุตระสัมมาทิฏฐิได้ นะ งั้นถ้าเราดูอริยมรรคองค์แปดนี่มันก็หนีไม่พ้นนะ การพัฒนาความเห็นความรู้สึก เพื่อนำไปสู่การพัฒนาความประพฤติ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแค่ ฟังธรรมอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่พอนะ มันยังเป็นการ มันเป็นการพัฒนาเพียงแค่ส่วนเดียว เราต้องมีการปฏิบัติด้วยนะ เพื่อพัฒนาภาวะอารมณ์ และทำให้ความสุขเนี่ยประณีตมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ ได้พบหรือเข้าถึงความสุขที่ประณีต นะที่ประเสริฐกว่า กามสุขหรือความสุขจากการเสพไม่ว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือ ความสุขที่ได้เสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะ มันไม่ใช่แค่ความสุขเท่านั้นนะที่ ได้รับการพัฒนาให้ประณีตขึ้นมา แต่รวมถึงความรู้สึกที่โปร่งเบาอิสระ นะ จากการที่ได้ปล่อยวาง นะ สิ่งต่างๆไม่ยึดติดว่าเป็นตัวเป็นตน หรือไม่มีความรู้สึกที่เกาะเกี่ยวนะ กับสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวเป็นตนว่าเป็นเราเป็นของเรา นะ ไม่มีความรู้สึกที่ไปยึดติดกับ สิ่งต่างๆด้วยความสำคัญมั่นหมายเป็นตัวกูของกูเนี่ย อันนี้มันต้องอาศัยการปฏิบัตินะต้องอาศัยการปฏิบัติ มันจะช่วยขัดเกลา นะ จิตใจให้เจริญงอกงามมากขึ้น ที่จริง ในการที่ความเห็นและความรู้สึกมันต้องไปด้วยกันเนี่ย มันไม่ได้ สำคัญเฉพาะ การปฏิบัติธรรมหรือว่าการนำพาชีวิตให้เจริญงอกงามในทางธรรมเท่านั้นนะ ในทางโลกก็เหมือนกันนะในทางโลกเนี่ย ชีวิตมันจะ ถูกต้องดีงามได้เนี่ยก็ต้องอาศัย ความร่วมมือสอดคล้องกันระหว่างความเห็นกับความรู้สึก ยกตัวอย่างเช่นเนี่ย เวลาพูดถึงเดี๋ยวนี้เราพูดกันเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติ นะ เราจำเป็นต้องมี การอนุรักษ์ป่า รักษาแหล่งน้ำ ในแง่หนึ่งก็ต้องอาศัยความเห็นนะความเห็นว่าเนี่ย หรือความรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันมีคุณค่า ธรรมชาตินี่มีประโยชน์อย่างไร แล้วก็มีอิทธิพลอย่างไรต่อความผาสุกของคนเรา แต่ความเห็นมันยังไม่เพียงพอนะที่มันจะทำให้คนเนี่ยไปอนุรักษ์ธรรมชาติ จนกว่าจะมีความรู้สึกที่สอดคล้องกันด้วย ความรู้สึกที่ว่าคือความรักความห่วงใยธรรมชาติ หรือว่าความซาบซึ้งในบุญคุณของธรรมชาติ แม้จะอ่านมาเยอะเรียนมามากนะเกี่ยวกับ คุณประโยชน์ของธรรมชาติเนี่ยแต่ถ้าใจมันไม่มีความรู้สึกรักห่วงใย ธรรมชาติเนี่ยไอ้การที่จะไปอนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยมันก็ยาก เพราะว่า พอถึงเวลา ที่จะเลือกระหว่างความสุขสบายส่วนตัวด้วยการมีสิ่งเสพสิ่งบริโภคมาก นะ กับการที่อยู่แบบง่ายๆไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติเนี่ยคนจำนวนมากก็จะเลือกอย่างแรก นะ เพราะว่า ยัง ไม่ได้มีความรักธรรมชาติอย่างแท้จริงแล้วก็ยังมีความ เพลิดเพลินใน ความสุขจากสิ่งเสพ ซึ่งก็เกิดขึ้นได้จากการ ไปเบียดเบียนธรรมชาติหรือเอาธรรมชาติมาเป็นวัตถุปรนเปรอ การเรียนหนังสือก็เหมือนกันนะ เราก็นักเรียนเด็กๆเยาวชนเนี่ยก็รู้นะว่า ถูกสั่งสอนมา ทั้งพ่อแม่ทั้งครูบาอาจารย์ว่าเนี่ย การศึกษาความขยันหมั่นเพียรเป็นสิ่งที่ดี เด็กหลายคนก็มีความเห็นนะ ว่าเนี่ย การเรียนเนี่ยมันจะช่วยทำให้ชีวิตเราเนี่ย พัฒนาขึ้นได้ และความขยันหมั่นเพียรเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทุกคนควรจะมี แต่ถ้าว่าความรู้สึกของเด็กเนี่ย เขายังไม่สามารถจะสัมผัสกับความสุขจากการเรียนได้ รู้สึกว่าการเรียนเนี่ยเป็นยาขม นะ แล้วความรู้สึกเนี่ยมันก็ไหลไปในทางที่ เพลิดเพลินยินดีกับ คะแนนหรือรางวัล จะให้เด็กเนี่ยขยันหมั่นเพียรในการเรียนก็ยาก นะ ไม่ใช่ว่าเด็กไม่รู้นะว่าการเรียนไม่ดี แต่ว่าความสุขจากการเรียนเนี่ย เด็กไม่สามารถจะ รู้สึกหรือสัมผัสมันได้ เดี๋ยวนี้เนี่ยเรารู้มากเรารู้เยอะแต่ว่าเราไม่ได้พัฒนาความรู้สึก ไม่ได้พัฒนาอารมณ์ ซึ่งเป็นเรื่องการฝึกหัดขัดเกลา นะ ซึ่งก็ไม่ใช่แค่เฉพาะอาศัยสมาธิภาวนาอย่างเดียว แต่อาศัยการ ได้ทดลองทำและไตร่ตรอง รับรู้ถึงสิ่งที่ได้รับ นะ ที่จริงอย่าว่าแต่การเรียนหรือเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติหรือแม้กระทั่งเรื่อง การห่างไกลจากยาเสพติดเนี่ย เหล้าบุหรี่เนี่ย คนจำนวนมากก็รู้นะหรือว่าเห็นนะว่า ไอ้เหล้าบุหรี่เนี่ยมันเป็นโทษมันก่อให้เกิดมะเร็งมันทำให้ เกิดโรคถุงลมโป่งพองเกิดปัญหาต่างๆตามมามากมาย นะ แต่ว่า ความรู้สึกเนี่ยนะหรือจิตใจเนี่ยมันก็ยัง โหยหาความสุขจากสิ่งเสพเหล่านั้นจากยาเสพติดเหล่านั้น จะให้ คนเหล่านี้เนี่ย ห่างไกลยาเสพติดเนี่ยก็ต่อเมื่อ ความรู้สึกของเขาเนี่ยมัน สามารถเข้าถึงความสุข ที่ประเสริฐกว่ายาเสพติดนะ ความสุขจากการที่ได้ รับความรักความอบอุ่นในครอบครัว ความสุขจากมิตรภาพ นะ ในหลายแห่งหลายที่เนี่ยพอให้ วัยรุ่นที่ติดยาเนี่ยนะมาทำกิจกรรมร่วมกันเช่นมาแข่งกีฬา นะ มีการ พบปะสังสรรค์สนุกสนานกับการที่ได้ แข่งขันด้วยกัน ร่วมหัวจมท้ายด้วยกัน ความอบอุ่นนะจากการมีเพื่อนมีมิตรภาพ รวมทั้งความสุขจากการได้รับการยอมรับ จากผู้คน แทนที่จะถูกรังเกียจเฉดหัว จนกระทั่งต้องไปหาความสุขอื่นมาชดเชยคือความสุขจากยาเสพติด แต่พอมีความสุขที่ดีกว่ามาแทนที่นะ คนเหล่านี้ก็ห่างไกลจากยาเสพติดไปเอง นะ เพราะความสุขมันเพราะความรู้สึกมันได้พัฒนาขึ้น คือได้เข้าถึงความสุขที่ดีกว่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นความสุข ที่ประเสริฐในทางธรรมเท่าไหร่นะแต่มันเป็นความสุขแบบโลกโลกแต่มันก็ยังดีกว่า เช่นการที่ได้ มีมิตรภาพ การที่ได้ ร่วมหัวจมท้ายทำอะไรด้วยกันการที่ได้รับการยอมรับ จากผู้คนไม่ใช่เฉพาะคนรุ่นเดียวกัน นะ ได้รับการยอมรับเพราะว่าทำดีแล้วผู้คนก็สรรเสริญเนี่ย ก็เกิดความอิ่มเอิบใจ มันก็ทำให้นะ เหินห่างวางมือจากยาเสพติดได้ เราคงได้ยินคำสำนวนที่ว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดแต่อดใจไม่ได้นะ ไอ้ดีชั่วรู้หมดเนี่ยเป็นเรื่องของ สมอง นะเป็นเรื่องความเห็น แต่ว่าใจเป็นเรื่องความรู้สึกนะ เราต้องพัฒนาทั้ง หัวหรือสมองแล้วก็พัฒนาใจด้วย งั้นจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันต้อง ให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ความเห็นก็ต้องเห็นอย่างถูกต้อง ส่วนความรู้สึกก็ต้องพัฒนา ในการที่เรามาเจริญสติมาทำสมาธิเนี่ยมันก็เป็นการพัฒนาความรู้สึกนะ ในแง่นึงก็ทำให้เราได้เข้าถึงความสุขที่ประณีตคือความสงบ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ทำให้นะ จิตใจเราได้เห็นนะว่าโอ้ ไอ้ความทุกข์ทั้งหลายนี่นะ ถ้าเราไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปเกาะ ถ้าใจไม่เข้าไปเกี่ยวกับมันหรือไปหลงติดมันนะ มันก็เกิดความโปร่งโล่งเบาสบายนะ หรือว่า ถ้ามีภาวะเห็น อยู่เรื่อยๆนะ ไม่เข้าไปเป็น จิตใจก็โปร่งโล่ง มันก็ไปเสริมความเห็นนั้นเนี่ย ให้เกิดให้พัฒนากลายเป็นปัญญาขึ้นมานะเข้าใจเรื่อง นะ ว่า อารมณ์พวกนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา นะแต่ก่อนมันก็แค่ ได้ยินได้ฟังหรือแค่รับรู้มาว่า ความโกรธก็ไม่ใช่เราความเกลียดก็ไม่ใช่เราความทุกข์ก็ไม่ใช่เรา แต่ใจเนี่ยมันเข้าไม่ถึงอ่ะ จนกระทั่งได้ปฏิบัติพอได้ปฏิบัติแล้วเนี่ย มันได้ เห็นด้วยใจของตัวเอง ไอ้ความเห็นที่เคยมีเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นความเห็น ในระดับหัวสมองแล้วล่ะ แต่มันกลายเป็นปัญญา ที่เกิดจากการประจักษ์แจ้ง ในแง่หนึ่งความรู้สึกมันก็ช่วยพัฒนาความเห็นให้กลายเป็นปัญญานะ แล้วขณะเดียวกันปัญญาก็ช่วยพัฒนาความรู้สึกให้ประณีตนะให้ จิตใจเนี่ยเกิดความโปร่งเบามากขึ้น รู้จักปล่อยรู้จักวางได้มากขึ้น อย่างที่พูดเมื่อวานเนี่ยนะถ้าว่าเรารู้จักคิดอย่างถูกวิธีเนี่ย ใจเราก็จะ โปร่งโล่งเบาสบายอะไรมากระทบ ก็ไม่ทุกข์อย่างที่เคยเป็น นะเพราะว่า มันมีการคิดที่ถูกวิธี เสียงดังกระทบหู นะก็ไม่เป็นทุกข์นะเพราะไม่ได้มองว่ามันเป็นเสียงดังนะแต่ว่ามันเป็น สิ่งที่มา ฝึกจิตฝึกใจของเรา รวมทั้งคำตำหนิด้วยนะคำตำหนิเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแค่ สิ่งที่มาทิ่มแทงอัตตาหรือกระทบอัตตา แต่ว่ามันกลายเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้กับเรา หรือเป็นแบบฝึกหัดเพื่อ พัฒนา ความอดทนพัฒนาขันติ หรือว่าทำให้มีสติมากขึ้น นะ มันก็ช่วยเสริมกันนะความรู้สึกก็ไปเสริมความเห็นให้กลายเป็นปัญญา แล้วขณะเดียวกันความคิดถูกวิธีเนี่ย หรือความเห็นชอบเนี่ยมันก็พัฒนาความรู้สึก ให้ ประณีตแล้วก็ให้ โปร่งเบาไกลจากความทุกข์ได้มากขึ้น ในการพัฒนาตนเนี่ยเราต้องนะ ให้ความสำคัญทั้งสองประการเนี่ยความเห็นความรู้สึกแล้วมันจะนำไปสู่ความประพฤตินะที่ ถูกต้องดีงามนะเป็นความเจริญงอกงามทั้งทางโลกทางธรรมได้ คำนี้ก็เท่านี้นะ